ถ้าแกไม่สะดวกไม่เป็นไรเลยนะ
กับคุณน่ะ ผมว่างเสมอ
เราว่าจะมาถามเรื่อง เรื่องเพลงอะ
อืม
ถ้าจะเริ่มนี่มันต้องทำไงวะ
อืมเริ่มเหรอ
ไอ้มอง เล็กสดเปื่อยไม่งอกโต๊ะห้า
ครับ เอาจริงๆเริ่มจาก เราว่าแกต้องลองถามตัวเองก่อนว่าชอบเพลงแนวไหน
ที่ชอบเหรอก็
อืม
เรื่อยๆนะฟังเพลงป๊อปอะไรเงี้ย
อ่าแบบ พวกซาบรีนาแอสปาอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เราชอบซามีน่ามากอ่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อืม
เหมือนกันถ้าอย่างนั้นเริ่มจากหาไอเดียก่อนก็ได้
อืม
แบบอย่างเช่นซาบรีนาเขาก็จะเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับชีวิตของเขาเอง ก็ถ้าแกได้แล้วลองส่งมาแล้วกันที่เหลือเดี๋ยวเราจัดการให้ เรื่องห้องอัดอะเดี๋ยวไปอัดที่ค่ายเพลงเราก็ได้ ชิว
แต่ว่าเราจะไปอัดได้เหรอเราไม่ใช่เทนนีแบบแกนะเว้ย
ๆเอ่อคือวันศุกร์เนี้ย เรามีต้องเข้าไปช่วยพี่ที่ค่ายอัดเพลงอะ ก็ เดี๋ยวเราลองยับยับดูก่อนก็ได้
แต่ว่า เราขอไปด้วยได้ปะเพื่อเราไปขอพี่ๆเขาเองด้วยอ่ะแล้วก็ อยากไปดูทำเพลงอ่ะ แต่ว่าถ้าแกไม่สะดวกไม่เป็นไรเลยนะ
กับคุณน่ะ ผมว่างเสมอ
ขอบคุณครับ
จ้ะ
TASTE เด็กเจนแซ่บดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย